เอ๊ะ
กลับมาแล้วนะฮะร้องหรือลุ้นของเรานะครับช่วงนี้ครับร้องมาร้องกลับสนับสนุนโดย KFC
เอ๊ะ นี่ครับ
สั่งได้นะแอปพลิเคชันของ KFC นะฮะไปหน้าร้านก็ได้หรือ www.kfc.co.th นะทุกช่องทางได้หมดเลยนะครับอ่ะ
ครับ อ๋อแล้ว
ครับผม
มา
ก็แอปพลิเคชัน KFC ด้วยนะ
แอปพลิเคชัน KFC ด้วย
FC มี
นะโหลดได้นะครับทุกช่องทาง iOS Android ได้หมดเลยอ่ะ ร้องมาร้องกลับ
รอบนี้
เหมือนเดิมนะสองฝั่งขึ้นไปรออยู่บน บ่อพักใจ
<laughs> บอกว่าใจ
ต่อมาใช่
พี่พี่
โหเรียกบอกเดี๋ยว
ใจ
พี่
ไอ้
เออเออ
พี่
ถ้ากูคิดถึงคินเนอร์
พี่เราไม่มีสัตว์ประหลาดอะไรมานะพี่
ไม่มีไม่มี
วันนี้ไม่มีนะเราเรียกว่าเป็น บ่อนั่งปรับทุกข์ก็ได้
บ่อปรับทุกข์บ่อปรับทุกข์
บ่อปรับทุกข์เนาะอ้าวก็เหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะมีโจทย์ให้นะครับถ้ารู้คิดว่าตัวเองต่อได้นะชิงสิทธิ์แย่งบอกกดมากดไฟก่อนนะกดมาปุ๊บมีเวลานะครับตามเวลาฝั่งของคุณยิ่งร้องได้เร็วเท่าไหร่ฝั่งตรงข้ามจะมีเวลาคิดน้อยลงเท่านั้น
ครับ
นะแค่นั้นเองเล่นกันไปเล่นกันมาฝั่งไหนเหลือศูนย์ก่อนก็จะลงไปคุยกับบ่อปรับทุกข์ของผมก่อนรอบนึง
ได้แล้ว
ครับ
แล้วคุณก็จะมี กากบาทประดับบารมีฝั่งของท่านหนึ่งตัวครบ3ตัวตกรอบเงินสะสมมาเหลือครึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็เข้ารอบไปเลยนะครับ
เข้ารอบทันทีแล้วก็กฎพิเศษ
แล้วก็มี พิเศษ
ของเราถ้าเกิดว่าสามารถชนะได้แบบน็อกเลยคือ 3-0 3-0 เลยก็มีบัตรกำนัลนะจาก
จาก KFC
ผมมีนี่ฮะ
4
ที่มาเชื่อของ
นี่
KFC มูลค่า5,000 บาทครับรออยู่
5,000 บาทเอาไปกินให้หนำเลย
เนี่ยแหละ พิกซ่าอยากกินใช่ไหมชนะ 3-0 ดิเอาไปกินเลยเต็มที่เลย
เต็มที่กูว่า 5,000 นั้นโอ้โห10กว่าโหลอ่ะ
ได้ไป10 โหล
10กว่าโหลอ่ะ
เออ พี่เขาซื้ออย่างอื่นก็ได้พี่
นะ ใช่ก็กินนี่สั่งน้ำอัดลมสั่งเฟรนช์ฟรายทาร์ตไข่นะนู่นนี่นั่นเอา
เออได้หมดได้
เสร็จกันไป
เต็มที่มาเริ่มกันเลยดีกว่า
หมดเลย
นะครับ โจทย์ที่หนึ่ง
โอ้โห
โอ้นี่
โอ้ย
อันนี้ตรงผมแล้วล่ะ
โอ้โห คอรัดทันทีเพลงนี้ขอเลย
โอ้ใช่จริงอ่ะเดี๋ยวนะ ไอวินขึ้นประโยคแรกมาเดี๋ยวกูขึ้นอันสอง
มา
อ้าว3 4
ฉันโกหกเธอ
จริงอยากให้เธอสนใจ
ฉันโกหกเธอ
โกหกเธอ
เธอใกล้ไป พูดมันอีกช้ามันอีกทาง ห่วงในใจ
จอจาน
จอจาน
ถ้าพร้อมแล้ว
จอ
กดครับ
จอจาน อ่ะแบงค์10
แบงค์ฮะ
วิ
10 วินาที
เจ็บใจ คนรักโดนรังแก ข้าเขาเมืองไป
เมืองแปร
มาบอดมา
เดี๋ My God วาย
ไปเอาไว้
วอแหวนฮะ
วันงานเทศกาลผ่านมา
เออ
ในปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน
อาจจะ ผ่านครับกอไก่
วันงาน อ่ะโอเคแค่นี้พอ
กอไก่
ไก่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 กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าเรื่องเก่าที่เราทิ้งตอนเข้านอน
กอไก่ นอนนอนนอน
อ่ะ
นอ
นอนสินอนนอน
พอแล้วพอแล้ว
หนู
น้ำตาน้องอับสองแก้มสายลมแยมพัดผ่านมา
มอม้าครับ
ม้ามอม้า มอม้า
เฮ้ย
มอม้า
หมาทำพิษปะวะหมาทำพิษปะวะ
ม้า ม้า
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
ม้า เอาม้าไปดูด เอาม้าไปดูดแล้วครับผมจะบอก
มอม้ามาลงบ่อ
มอม้ามาลงบ่อเลยเอ้ย
โดนไปหนึ่งเลยโดนไปหนึ่งเลย
โอ้ย
อ่ะ นะตอนนี้แบงค์โดนไปหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเคโจทย์ต่อไป
ต่อไปเพลงอะไร รู้ว่าเขาหมดใจ แต่ทำ ยังรักเหลือเกิน เขา แต่เป็นอย่างไร
วอแหวนครับพร้อมแล้วกด
วอแหวน วอแหวน
วอแหวน
มีไหมเนี่ย
วอแหวน แหวนแหวนไปจำนำแล้วเหรอ
แหวนเอาแหวนไปทำแล้วแหวนไม่มีว่ะ
ไม่มีถ้าวอแหวนวิ่ง
แบงค์
เอาแบงค์10 วิไป
วิ่ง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 
โอ้โห
วิ่ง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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
จะ
วิ่ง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 
วิ่ง
วิ่งไปไป
วิ่งไปไป
ไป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 ปอปลาเออ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเหมือนว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
รอลิง
ลอลิงลอลิงนึกออกไหม
ลิงเฮ้ยเอียวเหรอลิง
ลอลิงอีกแล้วเหรอ
ลิงลิงอ่ะลวก เฮ้ยวันเกิดปีนี้เป็นวันเกิดที่ชุ่มฉ่ำมากนะ
ลอลิงครับลงบ่อ
ลงบ่อนะฮะ
ทีมงานฮะทีมงานลดแอร์ได้ไหมหนาวฮะ
เดี๋ยวไม่ได้ครับผมร้อน
อ๋อเราเอาใจพิธีกรเป็นหลักไว้ก่อน
เอาใจพิธีกร
ไม่ได้ หนาอะไรใช่ไหมมัน
ใจร้าย ใจร้าย
รู้
ทำไมไม่ช่วยชาติประหยัดไฟทำไมไม่ช่วยชาติ
เอ้า
เดี๋ยวนะ
ประหยัดไฟกันเขาปรับอะไร19
โอ้โห
โอ้ย เดี๋ยวนะตอนนี้นะ
บ้าไป
แบงค์โดน2 ทีนั่นหมายความว่าโอ๊คเข้ารอบนี้โอ๊คเข้ารอบแล้วได้ 5,000 KFC เอาเลยสิจะได้แจกแล้ว เอ้า
เฮ้ยไม่ได้แจกแล้วเว้ยไม่ได้แจกนานมากเอ้า
จะน็อก 3-0เอาเพลงที่3โอ้ต้องผมแล้วล่ะ
เพลงที่สาม
ต้องผมแล้วล่ะ
อ่ะ อ่ะพี่บ้านเหรอ
พี่บ้าเหรอมา
ได้วินได้ไหม
โอ้ ผมมันจะลงผิดสิผมจะจับจังหวะ
จะลงผิดใช่ไหมงั้นเดี๋ยว
จะร้องได้จับจังหวะ
ให้พี่บ้านดีกว่า
อืม
พี่นะ
เอออืม
เพลงที่3นะครับ
นะ
เออใส่วิญญาณความเป็นหนูเข้าไปอีกแล้ว
ฟัง เพลง
ร้องสักร้องหน่อยร้องหน่อย
ดนตรีมา
ได้ เดินไปจากฉัน ต้องทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไหร่ เธอจะเจอคนที่ดี
ดอเด็กดอดอกด
แบงค์
เออ
แบงค์
ได้ยินแบงค์ฮะ
แฝงสิ่งครับไป
ดูดูดูเตือนทำ
ทำมาแต่ละทำมาแต่ละทำ
ทำไมถึงทำกับฉันได้ได้
โอเคดอเด็ก
ดอเด็กครับ
ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตังค์ไปต่อ
ตังต่อตาต่อเต่าครับต่อเต่า
ต่อเต่าเฮ้ย
ต่อเต่าต่อเต่า
ตับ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 
เฮ้ย เต่า
ตับ ตับตับ ตับ
เออเดือน
โอเคมันลงต่อเต่าเหมือนเดิมแหละ
ต่อเต่า
ตายยังเขียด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 ข้างตาย
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
ต่อเต่าไหม
ลงเลยนะ
ตาย
ตายเอาต่อเต่าอีกแล้ว
ต่อเต่า
สมรภูมิต่อเต่า
ต่อเต่าเฮ้ยเอาจริง
ต่อเต่าอย่าบอกนะอย่าบอก
ตายยังเขียด
ตาย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเพลงตายยังเขียดกู
เฮ้ย
แล้วก็ตายอย่างเขียดจริงๆ
ตายยังเขียดเลย
ตายอย่างเขียดจริงๆ
เอา
3-0อ่ะ
นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวให้ก่อนให้ก่อนนี่5,000
นั่น
บาท
5,000 จะ KFC ที่หนักเลย เข้ารอบนะครับด้วยเงิน 5,100 บาท 100นะครับส่วนแบงค์ครับตกรอบไปเงินหาร2ครับเหลือเพียง 3,832 บาทโอ้โหเลขไม่สวยเลย โอ้ตายจริงตอนนี้โอ๊คมีอยู่ 5,100 นะครับ ช่วงหน้ากลับมาลุ้น 500,000 บาทกันรอบโบนัสครับสักครู่เดียว
เดี๋ยวมาจ้า
เอ๊ะ